จากกรณีลีน่าจังทนไม่ไหวออกมาเผยบอกว่าเวียร์อย่าฟ้องเลย ตนพูดด้วยความจริงไม่ได้ใส่ร้าย และน่าจะใจกว้างๆ เบลล่ารักเวียร์มาก คบมาเกือบสิบปีให้เกียรติสุดๆ กรณีมีกระแสข่าวลือว่าพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมฟ้องลีน่าจัง หลังออกมาพูดถึงเรื่องหลังเลิกกับอดีตคนรักอย่างเบลล่าราณีแคมเปญไปว่าเวียร์นั้นไม่เหมาะสมกับเบลล่า และเลิกกันดีแล้วเพราะตัวเบลล่าเองเหมาะสมกับนักธุรกิจไฮโซมากกว่าเวียร์ แม้กระทั่งงานที่เขาจ้างเป็นล้านเบลล่ายังไม่รับเลย เพราะไม่อยากให้นักข่าวสัมภาษณ์แล้วเสียไปถึงเวียร์ ให้ใจกว้างพร้อมยังบอกอีกว่าไม่มีการใส่ร้ายหรือเจตนาทำให้เสียหาย พูดไปตามความจริงเป็นบุคคลสาธารณะ ตัวลีน่าจังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นนักรีวิว นักเล่าข่าวมาหลายปี มันคือการพูดเพราะเป็นบุคคลสาธารณะ เพราะฉะนั้นอย่าฟ้องเลย สงสารหน่อยแก่แล้ว งานนี้ทำเอาโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆ ล่าสุดแอบไปส่องไอจีภรรยาของเวียร์ โดยก่อนเกิดเรื่องวิกกี้ ได้โพสต์บรรยายบรรยากาศงานแต่งงานของทั้งคู่นั่นเองค่ะ โดยระบุข้อความว่า โมเมนต์น่ารักน่ารักของเจ้าบ่าว ที่ต้องขอบคุณพี่ช่างภาพที่เก็บความทรงจำนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน